วันนี้แอนชวนมาทำน้ำพริกตาแดงกากหมูเจียวหรอยๆกินเองที่บ้านกันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้บอกเลยว่าทำไม่ยากเข้มข้นเผ็ดร้อนถึงเครื่อง จะเอาไปกินแกล้มกับผักหรือว่าขยำข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าข้าวหมดหม้อค่ะ เริ่มด้วยนำมันหมูมาเคล้าด้วยเกลือ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็เอาไปเทใส่กระทะเลยค่ะ มันหมูแบบนี้แอนก็ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ใส่มันหมูลงไปจากนั้นก็เทน้ำเปล่าให้ปริมหมูเลยค่ะใส่ตะลิ่วเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วจากนั้นก็ปิดฝา แอนก็จะต้มมันหมูไปเรื่อยๆจนมันหมูสุกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้ตะลิ่วพัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันในตัวมันหมูจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูน้ำมันที่ออกจากมันหมูสิคะเยอะมากๆ เจียวจนได้กากหมูเจียวกรอบๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ได้กากหมูเจียวแล้วก็ไปเตรียมทำน้ำพริกกันนำกระเทียมกับหอมแดงมาคั่วกับกระทะให้หอมสุกดีเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีย่างหรือว่าผัดกับกระทะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ ผัดจนสุกประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็นำพริกแห้งมาคั่วเลยค่ะ วันนี้แอนอยากได้น้ำพริกตาแดงแบบเผ็ดๆแอนก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดมากก็ใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ผสมได้ค่ะ แล้วก็นำกะปิมาย่างกับกระทะให้หอมดีเลยนะคะ จากนั้นก็มาตำน้ำพริกกัน ใส่พริกแห้งที่คั่วไว้ลงไปตำให้แหลกเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนจะใช้วิธีการตำหรือปั้นก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะตำแหลกแล้วก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็กะปิลงไป จากนั้นก็ตำให้แหลกอีกครั้งนึงค่ะตำจนกว่าจะละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ละเอียดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ไปตั้งกระทะตามด้วยน้ำมะขามเปียก4ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาอีก3ช้อนโต๊ะ สูตรน้ำพริกตาแดงของแอนก็จะเผ็ดนำนะคะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวหวานตามกับเพื่อนๆ คนให้ละลายเข้ากันดีจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้ลงไปได้เลยค่ะ ที่บ้านเวลาตำน้ำพริกก็ต้องเผ็ดไว้ค่ะเพื่อนๆ จะไม่ชอบทานน้ำพริกแบบหวานๆนะคะ ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆพัดไปเรื่อยๆ พัดจนกว่าน้ำพริกจะเหนียวข้นเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดจนเหนียวข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยกากหมูเจียวที่เราทำไว้ลงไปได้เลย กากหมูเจียวมาผัดกับน้ำพริกตาแดงแบบนี้เข้ากันมากๆค่ะ ผัดให้แค่พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้น้ำพริกตาแดงแบบเข้มข้นเข้มข้นเผ็ดร้อนถึงเครื่องก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลย เพื่อนๆดูความเข้มข้นของน้ำพริกตาแดงวันนี้สิคะ ว่ามันน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้ก็ต้องไปตักข้าวสวยร้อนๆเตรียมเอามาขย้ำกับน้ำพริกหรอยๆของเรากันดีกว่า ว่าแล้วก็ตักน้ำพริกราดบนข้าวสวยร้อนๆของเรากันเลยขย้ำคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยค่ะ น้ำพริกแบบเผ็ดนำเปรี้ยวหวานตามแบบนี้ถูกใจสุดๆค่ะเพื่อนๆ